ลุถึงวันเกษียณแล้ว วันผ่องแผ้วสุขหรรษา งานหนักล้างมานานนา ถึงเวลาพักกายใจ ท่านสร้างงานผ่านหลายปี เพียรทำดีเกริกไกร คนสรรเสริญชื่นชมไว้ งานยิ่งใหญ่ด้วยความดี ขอท่านจงสุขสมหวัง ชีพพลังยังสดสี ทุกวันพองเรื่องเรื่องดี สุขชีวิตทุกยามเย็น เกษียณนี้ ใช่วันจบ ท่านยังคบ ความร่มเย็น ส่งคุณธรรมนำประเด็น สื่อประเพณีอย่างยาวนานเอ่ย เด็กหญิงชลัมภู มากประยูร ผู้ขับร้อง นาย Nuttapong Taweechalad ผู้ประพันธ์
ประวัติ คุณครูประยงค์ นุ่มหนู เกิดเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2507 การศึกษา ระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์ เอกสุขศึกษา ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ระดับปริญญาโท การศึกษาพิเศษ ณ มหาวิทยาลัยสวนดุสิต คู่สมรส นายสุนทรนุ่มหนู มีบุตรธิดาร่วมกัน2 คน ได้แก่ นางสาวพัฒนันนุ่มหนู น้องเฟรม และนางสาวพิมพิชชา นุ่มหนู น้องฟาง บรรจุครั้งแรก เมื่อวันที่ 20 กันยายน ปีพุทธศักราช 2547 ณ โรงเรียนวัดสลัก จนถึงปัจจุบัน
รู้จักครูประยงไหมคะ
รู้จักค่ะ ครูประยง คุณตุ๊กเป็นครูที่จิตใจดี
มีอะไรอยากบอกครูตุ๊กไหมคะ
อยากบอกคุณตุ๊กว่า ถึงพวกหนูจะดื้อ คุณจนคุณตุ๊กปวดหัวนะคะ แต่พวกหนูก็รักคุณตุ๊กกันมากนะคะคุณตุ๊กสอนดีมากเลย แล้วก็ มีอะไรดีๆคุณตุ๊กเขาก็เอามาให้ค่ะ mini heart นะคะ
ขอให้ครูตุ๊กมีความสุขมากๆครับ
มีความสุขเท่าไหน
มากครับ
รู้จักครูตุ๊กไหมครับ
รู้จักครับ
มีอะไรจะบอกครูตุ๊กไหมครับครูตุ๊กจะเกษียณแล้ว
นี่ครับ
ว่า
ขอให้ครูตุ๊กร่างกายแข็งแรงครับ ขอให้ครูตุ๊ก ไปทำงานส่วนตัวให้ดี
มีอะไรอยากบอกครูตุ๊กไหมคะ
รักครูตุ๊กนะคะ
ฮะ
คิดถึงครูตุ๊กค่ะ
คิดถึงครูตุ๊ก อยากบอกอะไรกับครูตุ๊กไหมคะ
อยาก
ครูตุ๊กจะเกษียณแล้วอยากบอกอะไรครูตุ๊กไหม ว่า
ขอให้ครูตุ๊กมีความสุขมากๆขอให้ครูตุ๊กสุขภาพแข็งแรงขอให้ครูตุ๊กอยู่เย็นเป็นสุข
ขอให้ครูตุ๊กอายุยืนยาว
อยากบอกครูตุ๊กว่าอะไร
สุขภาพแข็งแรง
อ๋อ อยากให้ครูตุ๊กยังไม่อยากให้ครูตุ๊กออกไปเพราะครูตุ๊กเป็นครูที่ดีมาก
อยากให้คุณตุ๊กอยู่โรงเรียนนี้นานๆครับแต่เสียดายแต่คุณตุ๊กเขาต้องเกษียณออก
บีมอยากบอกว่าอะไรนะ
รักครูตุ๊กมากๆเลยครับขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ
น้องป.1 รู้จักครูตุ๊กไหมคะ
จ้า
ครูตุ๊กคือใครอ่ะ
ครูตุ๊ก เป็นครู
เป็นครูใช่ไหม
ใช่สอนภาษาอังกฤษ
อ๋อสอนภาษาอังกฤษไหนได้ข่าวว่าน้องป.1 ร้องเพลงที่ครูตุ๊กสอนได้ด้วยไหนร้องให้ฟังได้ไหมคะ
เมื่อ เจอกันเราก็ say hello จากไปกู
ก็ say goodbye Hello hello
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาน ให้ฉันได้ไหม